ปิดท้ายไม่เปิดนกโดนด่าแน่นอน
ชัวร์
ค่ะ
น้องคชาค่ะ ไปดู ETC เขาเป็นแฟนพันธ์แท้ของ ETC นะคะ
จ้า
เปิดหน้าคชามาหน่อย มาแบบหน้าแบบไม่แต่งแต่นางแบบหน้าใสอ่ะ
หล่อเนาะ
สวยแบบดูหน้าสวยมากพี่โอสวยหน้า
สวย
ไม่แต่ถ่ายรูปด้วยกันหน้
สวย เออ
เห็นไหมพี่แจ๊คแข็งเลยอะ
านางแบบหวานมากโอ้
เออ
จริง
หน้านางหวานมากจริงๆนะคะคชาเป็นคนอีสานแต่ว่าชอบ ETC ซึ่งเป็นแบบวงที่ภาคเหนือนะคะ
วงเหนือ
อ่า
เฉลยเลยละกันของขวัญที่เต๋าให้คู่จิ้น
ค่ะ
คือ
รองเท้าเกียะ
รองเท้าเกียร์ เป็นยังไงต้องใส่เหรอพี่
ใช่เต๋าเขาไปญี่ปุ่นมาเขาซื้อให้
อ๋อ
แล้วคชานางก็ใส่ว่ะฉันบอกใส่ทำไรอ่ะอ๋อเดินไปปากซอย
อ๋อ
เออ
เออ
ว่าคุณผู้ชมเกียะ
แล้วมันเดินยากด้วยนะเกียร์
อ๋อมันตอนแต่เหมือนผีญี่ปุ่นอ่ะจะใส่อ๋อนางก็ใส่เพราะว่าคู่จิ้นซื้อมาให้แล้วก็ถามเรื่องนี้แหละค่ะว่าแบบคู่จิ้นจะสู้กับแกงส้มสู้ฮั่นได้ไหมอะไร
เออ อ๋อ
ไหวไหม
เงี้ย
เออ
แล้วตอนนี้ AF8 มาแล้วเนาะ
บางคนก็จะเปรียบเทียบ ใช่
อืม
AF9
ค่ะอ๋อ
มาละ
มาแล้ว
นะคะก็วันนี้เต๋าคชามีถ่ายแบบมาโกโตะด้วยนะคะ ก็
มาโกโตะแกก็จะมาเล่นหนังที่ไทยด้วยเนาะพี่แจ๊ค
เดี๋ยว รู้ละเดี๋ยวไปงานนี้แหละ เดี๋ยวโทรหา
อ่ะ
PR แล้วกันนะคะ
อืม
เดี๋ยวไปหาข่าวมาให้งานน้อย
ค่ะ
เนาะพรุ่งนี้แฟน
นะคะ
อ่ะ
คลับ
ค่ะ
น้องคชาก็เนี่ยแหละได้ดูกันต่อ
คาชาเสร็จปุ๊บต้องคนนี้
ครับ
วันนี้มาเจอที่คอนเสิร์ต ETC เนาะ
ครับโดยบังเอิญมาก
ทราบว่าจริงๆเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ ETC
ครับก็ติดตามผลงานพี่ๆ ETC อยู่เรื่อยๆครับ
ทำไมชอบ ETC คะ
ก็หลายๆอย่างนะไม่ว่าจะเป็นดนตรี แล้วก็เพลงของพี่เขาซึ่งหลายๆเพลงอ่ะโดนใจมากไม่ว่าจะเป็นอัลบั้มที่แล้วเพลงเปลี่ยนอย่างเงี้ย สุด
ค่ะคือคชาชอบแนวแบบนี้อยู่แล้วเพลง
ๆครับ
เศร้าป๊อป
ใช่
ค่ะเห็นบอกว่าตอนประกวดก็เอาเพลง ETC มาใช้เหมือนกัน
ใช่ครับก็มีหลายๆเพลงของพี่เขาเวลาผมประกวดหรือเวลาไปร้องงานไหนที่เอาไปร้องได้ผมจะเอาเพลงพี่เขาไปร้อง
ชอบร้องเพลงไหนเป็นพิเศษ
ความจริงผมก็ชอบทุกเพลงนะครับอย่างเช่นเจ้าชายนิทราเนี่ยร้องประจำเธอคือใครหลังๆก็มีอย่าถามแล้วก็อีกหลายๆเพลงเพลงอัลบั้มใหม่ยังไม่มีโอกาสได้เอาไปร้องเดี๋ยวเจอกัน
ค่ะก็เดี๋ยวอนาคตเนาะ
ครับ
เพลงสนุกสนุกอย่างแบบเพลง หมีแพนด้าร้องได้ไหม เพลง
เพลงของพี่อย่างเพลงอ๋อสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าหัวใจก็ร้องเคยร้องไปแล้วกับต้นวันนั้น
ค่ะ
แล้วก็มีอะไรจริงๆ หลายๆเพลงครับของพี่เขาสนุกก็เยอะแยะเลย
เป็นคนเหนือเหมือนกันด้วยไหมคะเลย
เปล่าครับผมคนอีสานครับ แต่ชอบผลงานพี่ๆเขา
วันนี้มาคนเดียวเลยป่ะคะ
มาคนเดียวครับ
เพราะว่าเพื่อนยุ่ง
ยัง ไปอยู่ต่างจังหวัด ไม่ได้ชวนมาด้วย
ค่ะถามหนึ่งหลังจากวันเกิดบ้างเป็นไงบ้างคะได้ของขวัญอะไรครบถ้วนยัง
ก็ครบถ้วนครับหลังจากวันเกิดเรามีคอนเสิร์ต
ค่ะ
วันเกิดของเราก็ มีแฟนๆมาให้กำลังใจเยอะแยะมากมายก็รู้สึก happy วันนั้นแล้วก็เพลงพี่เขาไปร้อง
โอ้ ร้องด้วยชอบจริงเนาะ
วันนั้น ชอบจริงครับ
คชาเต่าให้อะไรเป็นคะเนี่ย
เต๋าให้อะไร มันจะเป็นรองเท้าเกียร์
ทำไมอ่ะ
ก็นั้นเต๋าไปญี่ปุ่นมาแล้วก็ซื้อมาฝากกัน
อันใหญ่หรืออันเล็กคะ
ไว้ใส่ได้ครับ <laughs> ก็มีบ้างครับแบบแล้วแต่อารมณ์ว่าวันไหนแบบเอ้ยเราอยากเอามาใส่
แล้วได้ใส่บ้างยังคะ ใส่ไปไหนอ่ะ
เคยใส่บอกไปกินข้าว
เดินอยู่ตามบ้านถนนเนี่ยแหละค่ะ
<laughs> ครับดังประมาณนั้น
เดินได้
ได้
มันไม่แตะแตะแตะ
มันก็ ลำบากหน่อยแรกๆแต่ช่วงหลังๆก็ไม่มีปัญหา
ค่ะจะถามว่าของขวัญปีนี้ประทับใจอะไรเป็นพิเศษคะ
เอาจริงสำหรับผมเลยนะครับประทับใจอะไรเป็นพิเศษผมประทับใจตรงที่แบบวันคอนเสิร์ตผมแล้วมีคนมาดู เยอะมากแบบตอนนั้นที่หอประชุมแบบคนนั่งแบบเต็มเกือบทุกที่แล้วแบบนั่นแหะผมว่านั่นแหะของขวัญที่เยี่ยมที่สุดสำหรับผมคือคนมาดูคอนเสิร์ตเรามาร้องเพลงกับเรา
มันไม่ใช่สิ่งของแต่เป็นความประทับใจ
ใช่ครับ
ค่ะจะมีอย่างนี้ให้ดูไหมคะแบบเก็บตัง ETC อย่างนี้คอนเสิร์ตอย่างนี้
โอ้ยผมก็ต้องขอสะสมประสบการณ์ขอเก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆก่อนผมยังห่างชั้นอีกเยอะ
ก็ตอนนี้เราก็ซ้อมๆไปก่อน
ครับ
ค่ะจะมีงานอีกที่ไหมคะ
ก็ เดี๋ยวประมาณปลายปีเราก็จะมีคอนเสิร์ตคู่เต๋าคชา ก็เดี๋ยว
เป็นแพ็คกู้จริงๆนะ
ไปรอดูกันว่าเป็นคอนเสิร์ตอะไรยังไงเดี๋ยวจะมีอัปเดตผลงานเรื่อยๆครับ
ค่ะตอนนี้ก็ติดตามดูเต๋ากับคอฟฟี่ปินได้เนาะ
ได้ดูคอฟฟี่ฟินก่อนก็ได้ตอนนี้คอฟฟี่ฟินกำลังมาครับ
เคลียร์กันก่อน
ครับ
ค่ะงานยุ่งยังจิ้นกันอยู่ไหมคะไม่ค่อยเจอกัน
ผมก็เหมือนเดิมเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมครับปกติก็มีเวลาก็ว่างๆเราก็มีไปน่ะกิจวัตรเขาเรียกว่าอะไรอะงานอดิเรกเล่นรถทามิยา ก็คือ
คืออะไรไม่มี
มันเป็นรถแข่งคันเล็กๆอะครับไว้แข่งกันแต่เวลาว่างๆ
ชอบเล่นอย่างนั้นบางคนจะเปรียบเทียบคู่จิ้นแบบเดอะสตาร์อะไรเงี้ยเรารู้สึกไงบ้างคะหั่นแกงส้มอะไรเงี้ย
อ๋อผมว่า มันก็ขึ้นอยู่กับความพอใจของพี่ๆแฟนคลับว่าอยากเขาชอบคู่นี้อยู่ด้วยกันอาจจะแบบชอบอะไรคล้ายๆกันผมว่าจะเป็นตรงนี้มากกว่า
ค่ะคงไม่ได้มีการเปรียบเทียบแข่งขันเนาะ
โอ้ไม่ครับผมว่าเราเป็นศิลปินเหมือนกันเรามีหน้าที่มอบความสุขให้กับคนดู
ถ้ารักเราก็เราก็มีความสุขด้วย
ครับ
ค่ะฝากงานหนูหน่อยค่ะ
ก็ขอฝากเพลงนะกันเธอไม่เป็นไรแต่ฉันเป็นนะครับผมตอนนี้ก็ มีปล่อยออกมาแล้วขอเพลงกันได้ตามคลื่นวิทยุนะครับแล้วก็ติดตามกันให้ดีๆนะช่วงปลายปีครับจะมีคอนเสิร์ตของเต๋ากับคชาแต่จะเป็นยังไงคอยติดตามใน Twitter ของคชาได้เรื่อยๆครับหรือไม่ก็จะเป็นทาง True F Update มีแน่นอน
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะยืนหล่อๆ
นี่ไงเห็นไหมเราบอกไว้แล้วพี่แจ๊ค ว่าให้รีบมาซื้อบูธนี้ดูนะเราพูดไม่ขาดคำ เอาไปยัง